อยู่กันในเกม วันนี้ challenge ของเราคือ จอยตามเพื่อนแบบมั่วๆ จอยตามหาเพื่อนคล้ายๆคลิปพี่แท้นั่นแหละ ตามพี่แท้ อันนี้จอยตามไอเนี่ยนะ
ขึ้นไปนอน
ใครนะ
ป๊าป๊าเลิกดึก
จำไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็น เอส ซี พี เหรอ เอส ซี พี แป๊บนะครับผมกินนมอยู่ ว้าว อ้าว อันนี้ก็ ผมก็ถ้าเกิดใครอยากเอสผมก็ชื่อตามไปชื่อนี้นะครับ ฮิ โอ้ยแม่กูตกใจเบิดเลย มามามา อ่าอ่ากูไม่กลัวกูไปแล้วกูไปแล้ว
อ่ะ คนอ่ะเอาไปกิน
ไหนแป๊บนะครับผมคุยกับน้องน้องอยู่ ฮะ
อ่ะเอาไปกิน เนี่ย มัน ของอร่อยเลย
เออรู้แล้ว เดี๋ยวไปกินเอดีซอสนางโง่ ที่ไหนวันนี้
กินแล้ว
เฮ้ยจนดู โอ้ไง รู้เปล่าว่ากูอัดคลิปอยู่อ่ะ หืม โอ้ยที่เล็ก ไดโนเสาร์คอยาวไดโนเสาร์คอยาว
ทิ้งส่ง
ตัวตามาหาไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ยตีเล็ก
คุณเล่นเกม เอส ซี พี อ่ะ
ใช่ เอส ซี พี อะไรกันรู้ ทีแล้วมันไม่ใช่ เอส ซี พี อีสไปโนโซลัส สุดตายกัน นี่ก็ผมก็ขี้เกียจพูดก็ดูดูไปนั่นแหละ ไม่ใช่คุณเดียว ก็จะไปทำที่อื่นนะเดี๋ยว
แล้วหยิบรีโมทมาสิ
อันนี้มันดูน่าเบื่อเกินไป
รีโมทอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวออกก่อนนะครับ ไป
อยู่นู่น
ทำคลิป
หยิบให้หน่อยได้ไหม
ไปเล่นเกมอื่นต่อ
ป๊าป๊าจะเปิดหนังผี
หืม
ตัวเองก็ขึ้นไปนอนดิป๊าป๊าเปิดหนังผี
ว้าวโอเค โอเค ก็อย่างนี้นะครับ ต่อไป
อยู่ไหนอ่ะส้มหยิบให้หน่อยดิ
เล่นเกมอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอยตาม
เขียนอะไรวะ ฮะ
เล่นเกมอะไรเดี๋ยวจอยตาม
เดี๋ยวครั้งนี้จะเข้าไปในนี้นะครับพรุ่งนี้ เอ่อ เอาเกมอะไรที่มันเป็น คอนเทนต์คอนเทนต์ได้วะ ชุดหลอนเดลี่แก้วเหรอ
ก็ดุไม่ขึ้นก็จะเปิด
ก็รอรอแม่นี่เลย มาสามสองหนึ่ง จอยตามพี่มาแล้วเจีย ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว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 
โอ้ยแก้วเหรอ
วันนี้ทุกคนก็จะ ผมเล่นได้กากมากๆผมเล่นได้กากมากๆเพราะผมเล่นไม่เก่ง หาเรื่องคนอื่นครับหาเรื่องคนอื่น นี่เองวิธีวิธีนี้ หาเรื่องคนอื่น มันนะ เขียนเป็นตัวแม่ก่อน
เกมนี้มันเสีย
รีเซ็ต ไออี
เหี้ย
นี่จะจับ นี่ ไอ้เหี้ย เกมบั๊กอะอะไร ไว้ ไป ใช่ผมเล่นได้กากมาก อันนี้ก็ ใช้อันไหนนะ เฮ้ยอันนี้ดีกว่าอะไรล่ะจ๊ะ
อืมอืมประเด็นมันจับคนนะคนหนึ่ง แล้วมันก็ตุ้มทีทะลุกำแพงเลย
โอ เค นะ โอ้ยนอโอ้ยนอ
โอ้ยระเบิดเลย
เกมกูบักแล้ว โอ้ยโอ้หาได้ตัว
เรา
เนี่ย
เข้าใจ เราพวก ถ้าจะเป็น อาจริงเหรอขอโทษ
ทุกคนก็คงเกมผมมี เยอะเออเออ เอาพี่คุณไปกดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สาม ถอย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 
เฮ้ยกันดั้มกันดั้ม
ฮะ ฮะกันดั้มเหรอ เฮ้ยกันดั้มมา
เฮ้ยกันดั้ม
เฮ้ยเฮ้ยอยากสู้กับมันจังจัง
โดนปิด
เอ้ย
มันบั๊กอะ
ของพี่ก็บั๊ก
ตายทาง
พี่ว่าไปเล่นเกมอื่นดีกว่าไหม มันบั๊กมากเลยอ่ะ พี่ว่าพี่ออกไปเล่นเกมอื่นเนี่ยพี่ไม่พอใจ ไม่พอใจเป็นอย่างแรง ทำไม คือน้องผมก็บอกว่าอัดคลิปเลยครับพี่อัดคลิปเลยครับพี่ เดี๋ยว
ฮะ
ทอยจะเข้าเกมไหนจอยจอยเลยเข้าไปบอก เดี๋ยวพี่จอยเข้าไป
เออเชียง
อย่าอย่าบอกพ่อผม
เออ
ทำคลิปปัญญาอ่อน
ขอเอา เอ็มได้ไหม อ่ะ
จอยตามเขา เข้ามาเลย เออนี่คือเสียงน้องผมนะครับ และไม่ให้เล่นเกม Brookhaven อีกแล้ว อุ้ยอุ้ย
ฉันชอบเล่นอยู่แล้ว
แต่พี่ไม่ชอบเล่น Brookhaven งั้นทอยอยากอัดปะล่ะ แต่ทอยต้องพูด่ตลอดเวลานะ
ไม ไม่
อืมจอยตามมันก็ได้วะ แต่อย่าลืมบอกนะว่าผมแต่งตัวกด
เอาใครเนี่ย
กินเสร็จแล้วครับ
อืม
เอ้ย
อืมอืม
แป๊บนะครับเดี๋ยวมา
อืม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  อืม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 
นั่นนะครับ โอ้ยเอ้ย เยอะเออ เออเออเยอะเยอะเฮ้เฮ้ เวลคัมเวลคัม ออกวันนี้ออกไปดิ เออ เย่ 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 เออเจอต้องมันใช่ไหม ดูมันมันใช่ไหม เออเยอะเยอะเยอะ เยอะ เยอะเยอะตาย เยอะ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 เออ ไม่ ไม่ เอะเอะเฮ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  อืมอืมแบบแบบ โอ้ยมันอยู่ที่ไหน โอ้ยเฮล อ้าวผมเจอคนบ้า เยี่ยม ทอยอยู่ไหนอยู่บ้านหลังที่เท่าไหร่ช่วยพี่ด้วยพี่โดนคนบ้าอะไร คนแบบนี้เป็นโรคอาการทาง
อยู่
ลากคนอื่นเข้าบ้านมาเอ้ยหนีดีกว่า
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ฮะ บ้านที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ เอ้ย ยี่สิบเอ็ด ไหนวะ อ๋อเนี่ย สวัสดี นี่นก เราที่ว่าน้องของทำอะไรเพื่อนเรา ไอ้ที่เราสร้างบ้านแม่งนะ เดดี ขนตูนลูกเลย
อืม ข้างล่างเลย
โอเค วาง ยังไงดีนะ ทำยังไงดี เปลี่ยนนิ้วนิ้วแล้ว น่านอันนี้บ้านนี้ บ้านนี้มันนึกถึง ช่วงเวลาเก่าๆ โอ้กาเด่นเต้เนวเต้เต้เนวเต้เต้เนวเต้เนวเนว เนเนวเนเนวเนเนวเนวเนเนวเนวอ่า คลิปโคตร อันนี้จะเปลี่ยนชุดไปไหนเนี่ย แป๊บนะ ไม่ได้นะไม่มากัน ไม่ เปิดน้ำผี ก็สนุกไปนิดหนึ่งเลย อันนี้ปาร์ตี้วันเกิด
แล้วเลื่อนปิดฉากกั้นอย่างรวดเร็ว ก่อนจะทิ้งตัวลงนอนนิ่ง ไม่กล้าขยับไปไหน เสียงฝีเท้าและเงารางๆที่กำลังเดินใกล้เข้ามานั้น
ฮะ ใครตายวะ
ทำให้เจอจ้องมองอย่างไม่วางสายตาด้วยใจที่ระทึก
เออ
เมื่อเงานั้นเดินมาหยุดอยู่ที่ข้างเตียง เจิดก็รู้สึกชาวาบไปทั้งตัว นอนแข็งทื่อไม่สามารถขยับไปไหนได้เลย
ขอกลัวเพื่อนเฮ้ย โอ้ย ถอย เสร็จยังเนี่ย
เสร็จแล้ว
แต่งตัวเสร็จยัง
ก็บอกว่าเสร็จแล้ว
ขึ้นไปจัดของ
ข้างบนเหรอ ช่วยช่วยกันหน่อยดี
ท่านใดนั้น โอเค
ค่อยๆเลือดออก ความกลัวสุดขีด ทำให้เจิดตัว
ตอนนี้กูกลัวสุดจีด
ได้แต่อ้าปากพะงาบพะงา จ้องมองใบหน้าหญิงสาวที่ขาวซีดที่ค่อยๆเซออกมาทีละน้อย
โอ้ยเช็ดเลย
พร้อมกับในตาขาว
ถอยเร็วๆกูหลอนเดลี่อ่ะแม่งโคตรน่ากลัวเลย
อุ้ยอย่าบังดิ
มาโอ้ย ไม่
ปานจะขาดใจ จนเลือดที่ออกมาจาก
จัดของ
เปรอะเปื้อนไปทั้งชุดที่มีชื่อที่ปักอยู่บนเสื้อว่า
งั้นวันนี้ พี่นอนห้องน้ำ ป่ะ
อ่ะ
งั้น
นอนด้วย
ฮะ
แหกปากร้องลั่น ซึ่งเมื่อขยับตัวได้
อืมไม่อยากนอนด้วยกันเหรอ อ่ะนอนก่อนเลย
ฮะได้นอนเลยเหรอ ไม่จะท้องมากเลยเหรอ งั้นกินไอติมเหรอ
หลังจากวันนั้น
พี่คุณค่อยทำพรุ่งนี้ได้ไหมคลิปอ่ะมันดึก
ไม่ได้มาโรงเรียน
งั้นก็ขอ อันนี้เป็น อี พี หนึ่งก็ขอให้สนุกกับวันนี้ และอย่าลืม กดติดตามด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะ
บาลแห่งนี้เพียงคนเดียว
พอบ้านแล้วก็ไปตีตูดพวกคุณนะ
และแม้เวลา